ทีมงานผลงานต่ำกว่า เค พี ไอ ตลอด ให้โอกาสไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ โอ้โห เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เจ้าของกิจการเนี่ยถามพี่นันมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา set up เค พี ไอ หรือตั้งตัวเลขชี้วัด เค พี ไอ ก็คือตัว Key Performance Indicator เนาะหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวชี้วัดกันเนี่ยครับ หลายครั้งหลายหนเนี่ยมันไม่ได้ตั้งจากฝ่ายเดียว มันมีการ agree ร่วมกันระหว่างคนที่เป็นหัวหน้าและคนที่เป็นลูกน้อง แต่หลายครั้งหลายหนปัญหามันคือมันไม่ได้ตาม standard มันไม่ได้ตามมาตรฐาน ไอ้ครั้งสองครั้งพอทน แต่ต่ำกว่ามาตรฐานตลอดไม่เคย hit เค พี ไอ เลย อย่างนี้มันก็หนักอยู่เหมือนกันครับ เราเองอาจจะต้องมาเข้าใจหลักการและกระบวนการในการตั้ง เค พี ไอ เนาะ ส่วนใหญ่เวลาเขาตั้ง เค พี ไอ นะครับ มันจะตั้งที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเกณฑ์พอดีไม่ได้ตั้งเวอร์จนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเรามาตั้ง เค พี ไอ เวอร์จนเกินไปเนี่ย พี่นันเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นหัวหน้าเขารู้อยู่แล้วแหละ แสดงว่าในใจคุณน่ะ คุณคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยยังไงมันก็ไม่ถึงแต่อยากให้ push ให้น้องทำงานให้ดีที่สุด แต่ถ้าถามในมุมมองส่วนตัวของผมเอง ผมว่าการตั้งเวอร์เกินไปแล้วมันไปไม่ถึงเนี่ยมันลดทอนและบั่นทอนกำลังใจของทีมงาน เพราะตัวเลขที่มันออกมา มันจะแดงตลอดเวลาครับ มันจะไม่เคยถึงเส้นเลย คนส่วนใหญ่ก็จะคิดตอกย้ำกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้ยทำไปก็ไม่ถึงทำไปก็ไม่ถึง แต่ถ้ายังยืนยันนั่งยันนอนยันว่าพี่นันจริงๆแล้วไอ้มาตรฐานหรือบาร์ตรงนี้เรา agree ร่วมกันแล้วในท้องตลาดก็เป็น standard ที่ใครๆก็ทำได้ ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องกลับมาดูน้องเราครับ ทีมเราละครับว่าเฮ้ยเขามุ่งมั่นเขาตั้งใจดีพอไหม ก็อย่างที่บอกตามหัวข้อนะครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าถามการให้โอกาสคนในมุมมองของพี่นันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาใช้โอกาสนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ unlimited ครับ แบบไม่มีจำกัด ผมบอกได้เลยว่า ต่อให้อีก สาม ปี ห้า ปี คุณก็จะไม่ถึงบาร์ไม่ถึงเส้นแน่นอนครับ ลองตัดสินใจดูครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ สวัสดีครับ